36 กับ 23 ครับ มาต่อทั้งอายุต่อทั้งได้เปรียบส่วนสูงนิดนึงครับ
เลยครับทางด้านของสาริกาดงโอ้โหถีบยอดหน้าครับ แม่ดักลอยก็ เดินไล่เข้าหาเลยครับพยายามจะเดินเข้าไปอ้าวปักศอกไปแล้วครับสาริกาดง
พุงเป็นพะโล้ไปหมดแล้วครับ
โอ้มาแล้วครับลำศอกมาแล้วครับสาริกาดงครับศอกจะเรียกเลือดได้หรือเปล่าจิ้มลำตัว ขวานำไว้ครับ
ดูครับขวาค้ำและซ้ายกดเข้าไปนะครับ ต่อยให้พะวงครับลงล่างสับใน
โอ้ยเต็มหน้าครับ
เอามาแล้วครับ จิ้มซ้ายงัดซ้าย
โอ
สับซ้ายโอ้
ยศอกครับ
ย หล่นทั้งยืนเลยครับ
เลือดมาแล้วครับใต้ตาขวาครับ
โอ้ไม่น่าลุกแล้วครับดูทรงแล้วไหวไหม โอ้พอครับพอครับ โอ้โหใจสู้ครับแต่ว่าโดนเต็มๆครับ
โอ้โหน็อกด้วยแล้วก็แตกด้วยเลยครับ
มาพร้อมๆกันเลยครับพี่หมอคณิตขึ้นไปแล้ว พลาดทีเดียวชีวิตเปลี่ยนลังยิ้มได้แล้วครับโอ้โหโดนเข้าไป
ครับ นี่นะครับศอกนี้นะครับ เรียกเลือดมาก่อนแล้วก็ถีบหน้าตามเข้าไป มาด้วยความเก่ามาด้วยประสบการณ์นะครับวันนี้สาริกาดงปอพงสว่าง และดูศอกครับ บรรจงสับเลยครับลูกนี้ มาพร้อมกับบาดแผลเลยครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ
แม่สายสกลนครจริงๆครับฟันเป้งเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดนเข้าไป
มาครับ นี่นะครับศอกนี้นะครับเรียกเลือดมาก่อนแล้วก็ถีบหน้าตามเข้าไป มาด้วยความเก่ามาด้วยประสบการณ์นะครับวันนี้สาริกาดงปอพงสว่าง และดูศอกครับ บรรจงสับเลยครับลูกนี้ มาพร้อมกับบาดแผลเลยครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ
แม่สายสกลนครจริงๆครับฟันเป้งเข้าไปแล้วครับโอ้โหโดนเข้าไป
มาครับ นี่นะครับศอกนี้นะครับเรียกเลือดมาก่อนแล้วก็ถีบหน้าตามเข้าไป มาด้วยความเก่ามาด้วยประสบการณ์นะครับวันนี้สาริกาดงปอพงสว่าง และดูศอกครับ บรรจงสับเลยครับลูกนี้ มาพร้อมกับบาดแผลเลยครับ ดูอีกมุมหนึ่งครับ
แม่สายสกลนครจริงๆครับ
ศึกไปได้แค่ยกแรกครับสำหรับสาริกาดงปอพงสว่างวันนี้